ตรงนี้
ติดมากเลยอ่ะ
เมมเต็ม สิ่ง เต็ม เมมเต็มเหมือนกัน
อันแหละ
แนว ไม่รู้จะลบอะไรได้ย้อนมืดอะ ผมมืดมากอะ อะไรเพชรเหรอ แต่มันเห็น ตายแล้ว ไอ้คนตายแล้ว
นี่ก็ตาย
เสียชีวิต
นี่ก็ตาย
เสียชีวิตแล้ว
เมมเต็ม
ทำหน้าฟินมากเลยอ่ะ
นิ้วกันให้ล้างมือก่อน
ไม่สกปรกขนาดนั้น มีน้ำร้อนนะครับ
ลงโพสเหมือนแล้วนะ
อันนี้เป็นอะไร ชูรักเรือคว่ำ
ไม่ไม่ไม่เธอโพสเธอโพสแบบ
ตกใจเลยพี่นุ้ยตกใจเลย
แม่แม่แม่
โอเคทีนี้ ขอ
เอาไง
กระโดด
พอไหมอยากได้พอไหม
โอ้ย พี่โดนตาย
มา
ฉันกระโดดได้เตรียมมัน เอามันเอาอย่าบอกนะ กระโดดนะ
นะ โอเคสามสองหนึ่ง
ได้
อีกทีหนึ่ง
กระด้างไม่
สามสองหนึ่ง
ได้ป่ะ
ได้ได้ได้ ได้ขออีกรอบหนึ่งได้ละ
กระโดดไม่ไหว
ไหว
ได้ยืนสวยก็ได้ถ้ามีสวยข้างหน้าอ่ายืนสวย เราไปหลบไปอ่ะซ้าย
ขอบแล้วอ่ะ
ซ้ายข้างซ้ายหน่อยตรงออกไปซ้ายหน่อยแต่ยืนกลางยืนกลางอ่า
ไม่โดนไม่โดนได้เดี๋ยวพี่
ฮันเดี๋ยวเดี๋ยวฮันจะออกขาไหนฮัน ขาขาขาขวาครับโอเคโอเคสามสองหนึ่ง
นู่นนู่นขาพาดอยู่นี่
ฮันฮันมือโดนบังหน้าเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
มืออย่าบังหน้านะครับ มองมาที่กล้อง สามสองหนึ่ง อีกทีหนึ่งสามสองหนึ่ง โอ้ย โอเคครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว เออพี่โดมดูดิดินยุบเลยพี่
โอ้ยแกนั่นแหละ
ดินยุบเลยอ่ะโอ้โห
ที่จริงไม่ใช่พี่โดมเฮ้ยเป็นแก
ใช่ใช่ใช่
พังสุด
ป้า เหนื่อยละบาย
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
บาย